สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนผสมครับ มีปลูกผักเลี้ยงปลาครับ แล้วก็เฮ็ดข้าวนาปังนะครับ โดยการเจาะบาดาลแล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ปั่นน้ำขึ้นมาหมุนเวียนเลี้ยงปลาครับ อันนี้ก็สิเป็น พริกกะเหรี่ยงครับ เพิ่งปลูกได้ประมาณเจ็ดมื้อนี่แหละครับ อันนี้ก็พริกกะเหรี่ยงคือกันครับ เผ็ดคักครับพริกอันนี้ มีพริกกะเหรี่ยงตะไคร้ ตะไคร้ปลูกกันดินถล่มครับ ให้มันชูดินเลยครับ อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งครับ ผักบุ้ง แปลงอยู่นี่สิเป็นผักบุ้งหมดเลยครับอยู่นี่ เกิดแน่ว่าเกิดแน่แหละครับหัดเฮ็ดเพิ่งหัดเฮ็ดใหม่ อันนี้ก็ ปลูกหลายอย่างครับในแปลงเดียวนี่ จักอีหยังมันตกลงนึงเนี่ย เกิดมั่วเกิดซั่วไปทั่วนี่ก็สิมีฮอดกะหล่ำผักกาด ลองเฮ็ดครับวัยรุ่นลองเฮ็ดเกษตร เพิ่งเฮ็ดนี่แหละครับ อันนี้ก็สิเป็น ผักกาดกับแมงกินแล้วล่ะครับนี่ลองปลูกซื่อครับอันนี้ ผักกาดขาว เกิดต้นนี้แหละครับมันบ่ค่อยมีแดดก็ได้เกิด ตรงนี้ก็แมงกินแล้ว บ่ใส่สารเคมีครับมันก็เลยกินแน่แหละครับ ผู้ใดรู้วิธีแก้ก็บอกช่วยบอกแหน่เด้อครับ อันนี้ก็สิเป็น มะเขือเทศครับนี่ มะเขือเทศ ซึ่งเพาะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งก็สิเป็นใบโหระพาครับ ซึ่งเพาะคือกัน อันนี้ก็สิเป็น แตงโมครับนี่ นี่เป็นแตงโมเนาะเพิ่งปลูกนะครับนี่อันนี้เกิดแน่จักหน่อยนี่ครับนี่ มันเกิดแน่จักหน่อย นี่แหละครับพริกกะเหรี่ยงนี่ นะ กินโชว์เบิ่งครับ เผ็ดแล้วครับเนี่ย ปลอดสารพิษครับ กินได้เลย อืมเผ็ดครับ โอ้ครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นข้าวนาปังนะครับ แม่เพิ่นเฮ็ด ข้าวนาปังครับ ครับมาเบิ่งฝั่งพี่ครับสิพาไปเบิ่งหม้องเลี้ยงปลาครับ
ปลาหนองใหญ่เพิ่น
นี่ปลานิลครับอันนี้สิเป็นปลานิลนะครับนี่ บ่อใหญ่ครับนี่ ปลานิล ครับฟังนี่ ฟังฟังนี่ เผ็ดเผ็ดครับเผ็ดของพริกเมื่อกี้เลย อันนี้ มื้ออื่นปลาดุกเพิ่นสิมาลงให้เด้อครับนี่อันนี้ ตอนนี้ยังว่างอยู่ มื้ออื่นปลาดุกปลาดุกสิมาลง อันนี้ก็เป็นปลาดุกครับนี่ กำลังใหญ่ครับ เพิ่งให้อาหารเสร็จไปนะครับนี่ มาฟังพี่ครับอีก บ่อหนึ่ง บ่อนี้ก็จะเป็นปลาดุกคือกันนะครับนี่ นี่ก็เป็นปลาดุกมีอีกบ่อหนึ่งอยู่พุ่นครับมีปลาสลิดแหน่ปลาดุกแหน่ครับรวมกัน อันนี้ ปลูกรอบๆก็เป็นกล้วยนะครับ ครับ ถั่วครับแต่กับเพียกินแหละ เพียกินแล้วนี่ ผู้ใดฮู้วิธีแก้ก็บอกได้เลยครับ นะครับเบิ่งรอบๆก็จะเป็นต้นกล้วยเป็นหยังแน่ล่ะครับฟังกัน